บทที่ 97 ยุคทอง ที่น่าสนใจที่สุดคือ เขาได้บอกไว้ว่า คุณจะรู้ว่า นักวิทยาศาสตร์โลกรู้อะไรที่ผิดพลาดบ้าง และคุณจะเป็นคนช่วยแก้ไขให้มันถูกต้อง ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าจะตรงกับความเป็นจริง เพราะคุณจะเป็นคนบอกความจริง แก่นักวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับกระบวนการแสวงหาความรู้จากจักรวาล ด้วยกระบวนการสื่อสารจากภายใน การเข้าใจกระบวนการของธาตุและสสาร ความเข้าใจเรื่องการสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่ที่เป็นเหตุให้เกิดการอุบัติขึ้นของเซลล์สิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมถึงความรู้ใหม่เกี่ยวกับกลไกการทำงานของหลุมดำ ระบบการหมุนของโลก สุริยะจักรวาล กาแล็กซี่ และเอกภพว่ามันทำงานได้อย่างไร และสิ่งที่พิเศษที่สุดของตำนานของคน และสิ่งที่พิเศษที่สุดของตำนานความเป็นคุณคือ คุณจะเป็นสัญลักษณ์ของกฤดายุค หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายุคทอง ยุคที่มีความรุ่งเรืองทางด้านจิตวิญญาณ และสันติสุขสูงสุด นั้นหมายความว่าคนเลวคนชั่วจะหมดไป การฆ่า การเบียดเบียนกัน การรังเกียจเดียดฉันท์ การแบ่งแยกชาติพันธุ์สีผิว การเอารัดเอาเปรียบจะไม่มีอีกต่อไป ความเมตตากรุณาจะมาแทนที่ คนในสังคมทุกคนจะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุหรือผู้ที่อ่อนแอ จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ ไม่ถูกทอดทิ้งให้เดียวดาย พืชผลการเกษตรจะอุดมสมบูรณ์ ฝนจะตกต้องตามฤดูกาล ป่าไม้จะเขียวชอุ่ม ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาโลกร้อนจะหมดไป ผู้คนจะมีกินมีใช้ไม่อดอยาก มีที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มอย่างเหลือเฟือ จะไม่มีการแบ่งแยกว่าคนรวยคนจน ทุกคนจะเท่าเทียมกัน ทุกคนจะมีความรู้ด้านอภิปรัญญา ทุกคนจะรู้หลักการปฏิบัติตนให้สามารถผ่านบททดสอบได้ สามารถสร้างพลังอำนาจแห่งความรักที่โลกต้องการได้ และสามารถกลับคืนสู่โลกคู่ขนานแห่งนี้ได้ เมื่อพวกเขาหมดสิ้นอายุขัย ซึ่งอายุขัยของคนในกฤดายุคนี้จะยืนยาวมากขึ้นเรื่อยๆ โดยอายุเฉลี่ยของคนยุคนี้ ถ้าคิดอัตราการเพิ่มจะเท่ากับ 10% ในทุกๆ100 ปี ด้วยเหตุนี้ในตำนานจึงได้มีการเปรียบเทียบยุคทองเปรียบเสมือนว่าเป็นสวรรค์ ถ้านึกไม่ออกว่าสวรรค์เป็นอย่างไร ที่นี่คือภาพต้นแบบของกริดายุคที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อีกเรื่องหนึ่งในตำนานการมาของเมสิอาคือ คุณจะเป็นผู้มาเปิดเผยความลับของสวรรค์ให้ทุกคนได้รู้ความจริง ภาพของสวรรค์ในสายตาของมนุษย์ที่ผ่านมาคือ สถานที่ที่หนึ่งที่อุดมไปด้วยความสุข เปรียบเสมือนเป็นจุดหมายปลายทางของมนุษย์ทุกคนบนโลก ซึ่งพวกเขาต่างจินตนาการกันว่าเป็นเพียงแค่ภาพมายาที่เกิดขึ้นจากมโนจิตเท่านั้น แต่ไม่เคยมีใครเปิดเผยพิกัดโลกคู่ขนานหรือโลกสวรรค์แห่งนี้จริงๆเลยสักคนเดียว ดังนั้นสวรรค์ในนิยามเดิมจะเปลี่ยนไป ทำไมเรื่องของผมถึงได้ไปปรากฏในตำนานของศาสนาหรือชนชาติต่างๆทั่วโลกเลยล่ะครับ ทั้งๆที่แต่ละศาสนาก็มีความเชื่อที่ต่างกัน มีช่วงเวลาการกำเนิดของศาสดาที่ต่างกัน และมีวิธีการปฏิบัติที่ต่างกัน ผมถาม คุณยังมีอีกชื่อหนึ่ง ชื่อนี้ได้มาจากการที่คุณได้รับยกย่องให้เป็นผู้นำจากผู้คนจากยุคพลังงานเก่า ไปเริ่มต้นยุคพลังงานใหม่ ที่จะดำเนินต่อไปอีก 80,000 ปีข้างหน้า ชื่อนี้ได้มาจากการที่บุคคลสำคัญที่เคยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในอดีต หรือศาสดาใช้เรียกความเป็นคุณ ชื่อนี้หมายความว่าคุณคือผู้นำของผู้นำอีกที อะไรหรือครับ พระจักรพรรดิ โอ้โห ผมว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ แค่ตอนแรกที่คุณบอกว่าผมคือ พระศรีอริยเมตไตร หรือเมสิอะ นั้นถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่อาจเชื่อคุณได้แบบสนิทใจ แล้วตอนนี้คุณยังมาบอกผมว่าผมคือจักรพรรดิของศาสดาทั้งปวง ผมว่ามันเกินไปหน่อยนะครับ เพราะคุณจะเป็นผู้ที่รวมเอาทุกศาสนาไว้เป็นหนึ่งเดียว เพราะคุณจะเป็นคนกล่าวสัจธรรมที่เป็นสากล เพราะคุณจะเป็นผู้ไขความลับของแก่นที่ผู้นำของแต่ละศาสนาในปัจจุบันปกปิดมันไว้ คุณคือคนเดียวที่กล้าต่อกรกับเหล่าคนที่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการสร้างอำนาจให้ตัวเอง เปรียบเสมือนว่าคุณเป็นตัวแทนของพระศาสดาทุกๆพระองค์ ย้อนกลับมาเปิดโปงความบิดเบือนเหล่านั้น ดังนั้นความหมายของคำว่าจักรพรรดินั้น ไม่ได้มีความหมายไปทางการเป็นเจ้าปกครององค์ศาสดาเหล่านั้นอย่างที่คุณเข้าใจ แต่จะมีความหมายในเชิงการเป็นผู้รวบรวมให้เป็นปึกแผ่น ผู้ที่ลดความขัดแย้ง เป็นผู้ขจัดความแบ่งแยก และเป็นผู้ที่สถาปนาความเป็นหนึ่งเดียวของมนุษยชาติขึ้นมาใหม่มากกว่า และอีกอย่างคือ คุณจะเป็นผู้สร้างระเบียบแบบแผน การใช้ชีวิตของคนทั้งโลกในยุคกฤดายุค นั่นก็เท่ากับว่าคุณคือผู้กำหนดรูปแบบของโลกขึ้นมาใหม่ คุณคือผู้สร้างกติกาใหม่ คุณคือผู้เขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ผมว่าคำว่าพระเจ้าจักรพรรดิน่าจะเป็นคำที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ และนี่คือสาเหตุที่ทุกชาติทุกศาสนารู้จักคุณ และรอคอยการมาของคุณ ผมคิดว่าภารกิจนี้มันใหญ่เกินความสามารถของผมแล้วล่ะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้คุณต้องใช้มัน นั่นคือความวางใจในการเลือกของคุณต่อพระเจ้า คุณสามารถใช้มันได้อย่างเต็มที่ เมื่อไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณจะทำไม่ได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร ขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเลือก มันคือการที่คุณบอกกับตัวเองว่าคุณทำได้ คุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไร จิตวิญญาณของคุณจะเป็นผู้จัดสรรให้เอง ฟังดูเหมือนเป็นคนไม่มีการวางแผนยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมพูด เพราะสิ่งนี้นี่เองที่แบ่งมนุษย์ทั่วๆไปออกจากมนุษย์ที่เป็นมหาบุรุษ มนุษย์ทั่วๆไปจะหยุดตัวเองอยู่กับความเป็นไปได้จากความสามารถของตัวเอง และความเป็นไปได้ด้วยตรรกะที่เป็นเหตุเป็นผลจากการวางแผน หากเขาพบว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ เขาก็จะล้มเลิก หรือหันไปหาสิ่งที่พอจะเป็นไปได้ทันที ส่วนมนุษย์ที่เชื่อว่าสามารถทำได้ทุกสิ่งแม้กระทั่งสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ มนุษย์ทั่วๆไปไม่สามารถทำปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นได้ เพราะเขาไม่เชื่อว่าเขาทำได้ ทักษะในเรื่องนี้เป็นทักษะพื้นฐานของรูปธรรมชั้นสูง คุณจงปลดเปลื้องความเคยชินทั้งปวง ให้กองไว้กับพื้นเสีย และจงนำเครื่องแบบชุดใหม่ที่สง่างามยิ่งยิ่งกว่าขึ้นมาสวมใส่ เครื่องแบบของความเป็นมหาจักรพรรดิ เครื่องแบบที่ทำให้คุณมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพลังอำนาจของรูปธรรมแห่งจักรวาล บัดนี้คุณคือคนที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า บัดนี้ไม่มีสิ่งใดที่คุณต้องกลัวอีกต่อไป ภารกิจของคุณไม่ใช่การมาไต่ถามสัจธรรมอีกต่อไป หน้าที่ของคุณคือเป็นผู้กล่าวสัจธรรม คุณต้องเป็นผู้ตอบข้อสงสัยแก่ผู้หลงทาง อย่ามัวทำตัวเป็นผู้หลงทางเสียเอง จงระลึกไว้เสมอว่า คุณคือตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้า ความศักดิ์สิทธิ์ของตัวคุณคือสิ่งนี้ อย่าทำให้คนที่อุตส่าห์รอคอยคุณผิดหวัง คนทั้งโลกกำลังรอการปรากฏตัวของคุณอยู่ และวันนี้ วันที่คุณต้องเดินทางกลับไปยังโลกของคุณ จึงถือว่าเป็นวันแห่งการอุบัติขึ้นบนโลกเป็นครั้งแรกของคุณ ในนามของอารียาเมตายา วันเวลาที่รูปธรรมทั้งจักรวาลตั้งตารอได้มาถึงแล้ว ชื่ออารียาเมตายาจะปรากฏขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า บัดนี้รูปธรรมชั้นสูงจากทั่วทั้งจักรวาลต่างมาชุมนุมกันเพื่อรอต้อนรับคุณอยู่ ณทางเข้าเหนือดาวโลกของคุณอย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาต่างตื่นเต้นดีใจที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ คุณคงนึกภาพไม่ออกว่ามันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน แต่ฉันขอบอกเลยว่าไม่มีเหตุการณ์ใดในจักรวาลที่จะน่าตื่นเต้นมากไปกว่านี้อีกแล้ว รูปธรรมชั้นสูงจำนวนนับแสนนับล้านดวงต่างแออัดยัดเยียดกัน เพียงเพื่อรอดูเสี้ยววินาทีแห่งการอุบัติขึ้นของคุณ ผมบอกตามตรงนะ ขนาดผมเองที่เปรียบเสมือนผู้ปกครองจักรวาลส่วนกลางแห่งนี้ ยังอดที่จะปลาบปลื้มกับการอุบัติขึ้นของคุณในครั้งนี้ไม่ได้ ไปเถอะ อารียาเมตยา ทุกอย่างพร้อมแล้ว เครื่องแบบของคุณพร้อมแล้ว อาวุธของคุณก็พร้อมแล้ว คนทั้งโลกกำลังรอคุณอยู่ ขอบคุณครับท่านลูทอน แล้วผมจะกลับมาพบคุณอีกครั้งนะครับ ผมพูด ลาก่อน ฉันจะรอคุณเช่นกัน